ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบังผู้ชายขายว่าวนะครับ โอเคนะครับวันนี้นะครับผมจะมาจากว่าวนะครับมาเริ่มเปิดฤดูกาลกันเลยวันนี้นะครับผมก็เป็นตัวแทนนะครับ ชาวว่าวนะครับบ้านพลูนะครับวันนี้บ้านพลูก็ได้นะเรามาเปิดกันก่อนก่อนเลย คนปวดแรงเลยครับวันนี้ ลองเลยนะครับว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับเราตามกันมาเลยวะมา ไปครับไปเราไปเลยกันเลย ไปลาวตู้มันลาวประมาณนี้โอ้โหโต โลครับ ตัวเล็กนะครับตัวเล็กนี่ครับนี่เป็นหัวควายของอ่าปีกนะครับได้มาจากอาจารย์เลี่ยมนะครับตัวนี้ได้มาปีที่แล้ว ตอนนี้วันนี้เราจะเปิดด้วยตัวเล็กตัวนี้นะครับจะขึ้นแบบไหนนะครับ ลงมาหรือไม่ล่ะ เอ้ย ลงมาแล้วเอาหนึ่งสองสามไป สุดยอดนะครับสุดยอด ต้องเลยครับต้องเลยต้องเลยโอ้ร้อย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  นะครับมาเลยตัวต่อไปกัน โอเคนะครับเรามาดูตัวที่สองกันเลยครับของควายของพี่ลุกคลองหวะนะครับตัวนี้ <laughs> นี่ครับผมมาตามบ้านผมเหมือนกัน โอเคเอา หนักหัวนะครับอ้อมนี้คือลักษณะนี้คือหนักหัวนะครับ เราต้องเลื่อนซุงไปข้างหน้าอีกนิดนึงไม่ก็ต้องต้อง ถ่วงหางไม่ถ่วงหางก็ต้องลดแอกนะครับ <laughs> สามสี่อย่างนี้แหละ นะเราไปชมว่าวันนี้ดีกว่าไป อ่ะนะครับตัวที่สามนะครับเป็นควายของอ่าลุงเวียงนะครับเป็นลุงเวียงบุญธรรมนะครับคือเป็นตัวนี้คืออยู่ที่บีเอ็กเหมือนกันนะครับทั้งของลุงเวียงทั้งของอาจารย์เลี่ยมนะครับตัวนี้อยู่ที่บีเอ็กหมดเลย นะครับลองดูตัวนี้คือผมลงในอ่า หลายครั้งแล้วนะคลิปแต่ว่าเรามาดูกันอีกครั้งนะครับวันนี้จะขึ้นยังไงนะครับ อีกตัวนึงตัวนี้หล่นไปแล้วนะครับตัวนี้ นู่น เดี๋ยวเราไปดูว่าเปียกไม่เปียก เราดูตัวนี้ก่อนนะครับ เอา อีกตัวเรียบร้อยเลยครับตอนนี้ หล่นน้ำนะครับ โอ้ย มดแดงมีไหมมดแดงไม่เอามดแดง ผมได้ท่านะครับตอนนี้ว่ายังตากกันนะครับตอนนี้ ตากล้องครับดึงดึงเจ็บตากล้องดึงเจ็บมาดิ
นี่เจ็บ
จริงๆนะ
อ๋อดิ โอ้อยู่บนกิ่งเว้ย
ดึงมาดิ ไปเลย โอเค ได้แล้วนะครับตอนนี้ได้แล้ว ได้แล้วครับตอนนี้ ควายกล้องปีลุกนะครับ ซึ่งผมจะเอาเราไปเปิดนะครับตอนนี้ เปียกนะครับ ตามคัด โอ้ย โอ้ย อ่ะเพื่อนๆมาดูกัน นี่ครับ นี่คือเรียบร้อยนะครับแบบนี้ ไปเราไปเปลี่ยนตัวอื่นกันดีกว่าเอาตัวอื่นมาเล่นว่านะครับตอนนี้ไม่พัดเลยครับตอนนี้มันเล่นไม่ได้เลยครับมันเปียกเลยครับ ตัวต้องเอาไปซ้อมก่อนนะครับ อ่านะครับตัวต่อไปนะครับเป็นวาวกล้องอาจารย์เลี่ยมนะครับตัวนี้นะครับอ่าเอา ขึ้นไปเลยนะครับ โอ้นะครับนี่ครับ อาจารย์เลี่ยมนะครับต้องมานี่นะครับ ในการควันนะครับ การควันที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ อ่าสุดยอดนะครับนี่นะครับสนิทของวาวนะครับคือต้องควันไปก่อนมากไปนี่นะวาวควายนะครับเพราะว่า เสียงเอกนะครับมันจะได้ดังนะครับจะได้ดังเร่งๆนะครับ แววแวว แววไม่ใช่แมวนะครับเอกวาวนะครับ <laughs> ไปเราไปเล่นหน้าวาวกันนะไปเราไปเพื่อนๆไปเล่นหน้าวาวไป อ๋อนะครับนี่ นี่คือเสน่ห์ของว่าวควายนะครับเรียกกันควันนะครับว่าว นี่นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ สองตัวนะครับไอ้นี่ก็เวียงแอดเลี่ยม <laughs>
เบอร์
เนี่ยโอ้โหนะครับสุดยอดเลยนะครับ
เอ้าทำไมมันเบลอ
เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่มาอ่าเลยเลยเลยสวยสวยสวย
ไปเลยอ่า
อ่านี่ครับสองตัวเลยให้กาฟิล์มกาฟิล์ม สุดยอดนะครับสุดยอด นี่ครับนี่ลมมันเริ่มอ่อนเลยครับตอนนี้ รู้สึกว่ามันก่อยไว้เลยควันมันก่อยร้อนได้เลยลมมันก่อยยัง อ่านะครับ ใครชอบนะครับฝากกดติดตามนะครับกดจับตะไคร้นะครับไอ้ลงในในจองบังผู้ชายใกล้บ่าวด้วยนะครับผมจะลงคลิปว่าวเลยๆนะครับเพราะว่านี่ลงมาแล้ว นะครับแต่ก็เดี๋ยวจะมีคลิปให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้ในรูปแบบของผมนะครับไม่รู้ว่าสิ่งที่ถูกต้องมันเป็นมันผือเหมือนกันผมก็แต่ว่าผมว่าผมทำอยู่แบบนี้นะครับมันมันมันก็โอเคครับ อ่า
โอ้ยา
เดี๋ยวนะ อ่านะครับนี่นะครับเป็นรายการควันโอ้สุดยอดเลยครับ ผมมีเอาตัวเคี้ยวขึ้นกันนะครับตัวตัวเคี้ยวมันไม่มีรอดนะครับ <laughs> ขึ้นไม่ได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากเย็นนะครับว่ามันไม่ได้เอกมันดูมันเบื่อขึ้น อ่านะครับตอนนี้นะว่าลมลืมจะมันจะเม็ดเลยนะครับตอนนี้ลมมันไม่ก่อยมือนะครับตอนนี้เพราะว่ามันไม่ใจลมวาวที่นะครับตอนนี้ อ่า เรามาเล่นลมฝนกันครับ นะครับมาเลยนี่ตัวต่อไป มา นี่ครับตัวต่อไปนะครับเป็นควายเกี้ยวนะครับเป็นการชักพกเลี้ยมนะครับตัวนี้ ตอนนี้พวกเราลงไปไล่รถเลยกันครับตอนนี้มาลองเลยวันนี้จะขึ้นมันปืนพอนี้เราเปลี่ยนเอกนะครับ มา ผมลองเลยว่าขึ้นมันปืนไปนะครับไปเลยมันหัวควายนะครับ ถ้าเกิดอายามันก่อนด้วยสวยนะครับก็คือเพื่อนๆปัจจัยเล็กเลยนะครับการนิ้วปีกตรงข้างนะครับมันต้องอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ประมาณว่าไอ้ ไอ้ไอ้ห้างควายเนี่ยครับจืดนิดนึง นี่ครับห้างควายจืดนิดนึง คืออย่างมันเมื่อแต่มันเมื่อวันนี้ว่ามันจะไม่ควันนะครับมันจะอยู่นิ่ง มันควันแล้วก็ไม่ดีนะครับ คือต้องใช้ ไอ้ไอ้มันหอยนิดนึงไอ้วัวควายหอยนิดนึงครับ อ่า นะครับไม่ไม่อยากครับง่ายๆนะครับก็คือถือสองคนนะครับถือคนเดียวก็ได้นะ <laughs> โอเคนะมาลงมาเลยเอาตัวนี้ขึ้นมา ลงกับแร่กล้องอย่าเรียมตัวนั้นกับประกองลมอย่างนี้เลยกับขวาขึ้นมาเลย ลงมาเลย เอา ไป นับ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 
เลย
เอานะครับ อ่าวันนี้นะ อ่า โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ ไปหนึ่งตัวนะครับวันนี้นี่ก็เบรกแล้วแหละครับเอาไหมเอาไหมล่ะจากไหมนะครับตัวนี้ อ่ะตัวนี้แหละขึ้นไหมนะครับ ผมมาเลยละเอียดกล้องกล้องใหม่กล้องกล้องอาจารย์อ่ากล้องกล้องเวียงกันนะครับมาเลยโอเคโอเค นี่ครับ นี่ครับการตู้นะครับไม่ธรรมดาเหมือนกันนะก็กล้องเวียงเห็นไหมครับ ตามใหม่แต่ได้มีการเก็บเรียบร้อยหมดครับ นะครับปี คือตอนนี้คือเป็น signature ของแกเลยครับที่ทำมานี่กล้องเวียง เป็นเอกลักษณ์นะครับเฉพาะตัวของแกเลย ตัวนี้ครับคือเวียงเลี่ยมนะครับตั้งมาต้องคนนะครับตั้งเวียงอาจจะเลี่ยมนะครับ ต่อมาเลยนะครับว่าบินบันปลือ เราล่มครับ โอเคก็ร่วมกับเพื่อนๆร่วมตับทุนดีนะครับว่าเจอเจอเก่งไม่พุ่งมาตัว <laughs> เอานะครับลุงลงมาแล้วกันครับตัวนู้น อ่า ยังยังยังประคองอยู่ยังประคองอยู่ เอานะครับมาตอนนี้ก็แล้วครับ เปิดมาเลย นะครับตัวนี้เมื่อกี้ฟันแรงเกินไปใช่ไหมครับเราต้องปรับนะครับยามันควันแรงเกิน นะครับเราต้องเลืองจุ่งลงมาเลยครับ ตะกี้ นะครับมาเลยไหมครับตัวนี้ เราดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละครับ คนจักก็ไม่ยอมวิ่งเลยนะครับตะกี้เลยครับ อ่านะครับนี่การควันไว้นี่นะครับสุดยอดเลยนะครับ ก็เจียนะครับตอนนี้พอดูงานก็เจียนะครับว้าวก็เจียนะ นี่ครับ อ่าสุดยอดนะครับสุดยอด เนี่ยคิดถึงบรรยากาศนะครับเสียงเอกวันนี้นะครับเพื่อนๆ เอาไหมเอาไหม เอา เรียบร้อยสุดยอดนะครับ นะครับผู้ใดสนใจนะครับวาวนะครับติดตามเพจบังบูชาค่ายวาวไว้ดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้นะครับหน้าเพจนะครับ กลับไปเลยนะครับเดี๋ยวผมทำเสร็จผมจะโพสต์ขายเลยครับคนไหนสนใจคือมามา F ได้เลยนะครับมา F ก็เรียกเบอร์ F ว่า F ใช่ไหม F F เออเออ โอเคครับไปเลยนะวาวไป อ่ะนะครับมา อ่านะครับดูควายนะครับเต็มฟ้าเลยครับวันนี้ครับสามตัวเต็มฟ้า <laughs> นี่ครับวันนี้เป็นเป็นที่กันวันนี้นะครับบรรยากาศ อ่าฤดูกาลวาวนะครับเราต้องได้ยินเสียงแบบนี้นะครับต้องมีลมพัดแบบนี้นะครับเต็นท์แบบนี้ นี่คือเราจะซึมซับบรรยากาศแบบนี้กันไว้นะครับอีกประมาณ สามสี่เดือนเลยนะครับตอนนี้เราจะได้มีโอกาสได้เล่นวาวกันนะครับ สนุกสนานกันทุกๆวันเดี๋ยวผมจะพยายามทยอยลงคลิปกันนะครับ ใครอยากได้แบบไหนรับลองเลยนะครับผมพยายามเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ให้นะครับว่า เพื่อจะมีความคิดเห็นว่าอยากดูวาวนู้นวาวนี่นะครับเพื่อ อ่าบางมีมีเวลาว่างนะครับบางจะทำอ่าไปไปดูนะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวไปเลยดีกว่าวันที่ว่าไป เราไปเราไปลองถือวาวอะไรวะนักไหม อ่ะนะครับตอนนี้เราวาวตัวเกี้ยวนะครับได้สร้างเอกครับเลยนะครับเห็นไหมเราไปไปกองขึ้นมาสูงขึ้นมา อ่าสูงไม่ได้นะครับโอเคไม่เป็นไรคือดูที่เราตอนนี้สร้างเอกครับได้เลยนะครับไปฟังฟังเขาตัวตรงเขาตัวครับไปก่อนนะครับ ลมดีมากๆนะครับวันนี้ลมดีมากๆเลย ลมสุดยอดเลยนะครับ ลมสุดยอดลมสวยมากๆนะครับวันนี้มั่วการเล่นว่าวควายว่าวนกยูงมากๆเลยนะครับเพื่อนๆสุดยอดนะครับ นี่ครับตอนนี้มีท่านผู้ชมเยอะแยะมากๆนะครับมาดูกันห้านะครับดู นี่นะเป็นภาพที่สวยงามผมมันเลยชอบมากๆนะครับภาพเป็นความสุขนะครับเพื่อนที่ว่า คนไหนที่ชอบมาดูวาวสนใจวาวนะครับไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับมาดูกันมาช่วยรักษานะครับช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกัน นะครับสืบสานนะครับอย่ามันสูญหายไปนะครับ ใครต้องการความรู้ในการทำบันบือนะครับ มาคอมเมนต์ที่บางได้เลยนะครับ บางมี สูตรตัดส่วนในการทำนะครับที่ถูกต้องไว้ให้เพื่อนๆนะครับไม่รู้ถูกต้องไหมแหละต่อมันขึ้นนั่นแหละว่ะ <laughs> โอเคครับ
เนี่ยเป็นไม้ดีนะ ก็ลองหลาตัวนี้ เองเนี่ย นอนในเลยตัวเจ้า เยี่ยวกันคือว่า ไม่ไม่ไม่เยอะ ไม่ อ่ะ
โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการเปิดฤดูกาลการเล่นว่าวนะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ดูกันจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง บังผู้ชายขายว่าวกันด้วยนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับที่จะซื้ออุปกรณ์นะครับ กระดาษใบแอกนะครับ น้ำมันท่า ไม้นะครับ มีครบนะครับ ไปดูกันได้เลยครับที่เพจบังผู้ชายขายว่าวหรือว่า TikTok บังผู้ชายขายว่าวเช่นกัน โอเคนะครับ วันนี้ก็บังกลับลากันไปก่อน สวัสดีครับผม